ไม่รู้
ก็คือเป็นลักษณะของสื่อหัวสี
ค่ะ
ที่จะมีการลงข่าวลักษณะหวือหวา
อย่ามาเลย
จริงบ้างไม่จริงบ้าง บางครั้งก็ไม่ได้มีแหล่งข่าวที่ยืนยันแบบชัดเจน
มานี่อยู่ยากนะ
ใช่อยู่ยากมาก
มาอยู่ยากนะ เพราะว่าผู้หญิงไทยหลายคนจับจ้องอยู่ว่า มาสิ
ไม่แต่ว่าอย่างเมื่อวันก่อนที่เราเคยนำเสนอก็มีข่าวออกมาใช่ไหมบอกว่าเขาเตรียมที่จะเดินทางมาประเทศไทยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะอยู่ยาวแค่ไหนจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่
ค่ะ ใช่ ค่ะ เพราะจริงๆชาปุยเองก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่เมืองไทยแบบตลอดชีวิตอยู่แล้วนะ
ใช่แต่ว่าคือในเบื้องต้นเนี่ยชะปุยเนี่ยเขาเซ็นสัญญา
ยังมีสัญญาอยู่แต่เองก็อีก2 ปี
2 ปี กับสุพรรณบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่สะดวกในการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะไกลกันเขาก็คิดถึง
ค่ะ แหม 2 ปีเอง
แหม อันนี้ก็
ย้ายมาทำไม
เขาก็อยู่กัน
พ่อแม่เขายังไม่มาเลย
หลาย รู้ได้ยังไงเขาอาจจะมีการย้ายมาก็ได้
มาแต่ ข่าวว่ามีแต่แฟนสาวมา
นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้นี่ชะปุยนี่ถือว่าต้องยอมรับคือไม่ใช่ดังเฉพาะเพียงแค่ในประเทศไทย
ไม่ได้มีดีแค่หล่อนะคะ
ไม่อันนี้บอกไปถึงใครคะ
ย้ำเลยค่ะสำหรับใครที่สบประมาทชะปุยไว้ว่ามีดีแค่หล่อถึงติดทีมชาติเนี่ยถ้าไปดูประวัติเขาเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเส้นทางกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้นะคะ
บอกไปถึงใครคะ นี่แสดงว่าต้องพูดถึงอาจารย์ทวิจิตรสมบูรณ์แน่นอน
โอ้ยไม่ได้พูดนะพี่นัทพูดนะ
พูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
อันนี้พูดรวมๆนะคะ
สุชาทิพย์ชัดๆเลย เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะสำหรับชาริล ชะปุยกองกลางลูกครึ่งไทยสวิสที่เพิ่งจะคว้ารางวัล Gold Best Player of AFF Cup ประจำปี 2014 จากการโหวตของแฟนบอลอาเซียนผ่านทางเว็บไซต์
ค่ะ
goal.com ค่ะเขามีการให้สัมภาษณ์กับ Channel News Asia ระหว่างกลับจากการพักผ่อนกับครอบครัวและเมลานี่ มานูเอล แฟนสาวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะว่าความฝันสูงสุดในอาชีพนักฟุตบอลตอนนี้คือการไปค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาประเทศเยอรมัน ตัวเองฝันไว้ว่าจะได้ไปเล่นในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนค่ะ
โอ้อย่าเพิ่งไปเลยค่ะชะปุยอยู่รับใช้ทีมชาติไทยก่อนดีกว่านะคะชะปุยยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า แฟนสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่คบกันมา5 ปีเมลานี่มานูเอลเนี่ยตัดสินใจลาออกจากงานที่บ้านเกิดและย้ายมาอยู่กับตัวเองที่ประเทศไทยค่ะหลังจากที่ทั้งคู่ก็เคยประสบปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันมาแล้วก็ระยะทางที่ห่างไกลหลังจากที่ชะปุยย้ายมาเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศไทยในช่วง2 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ชัดเจนไหมจ๊ะคุณพลอยแม่พลอย
ค่ะ มาเถอะค่ะ หลายคนบอกมาเถอะเดี๋ยวรอก่อน
แล้วก็ผลงาน
นี่เขาบอกเขาคุยกันว่าอย่าให้แฟนชะปุยได้อ่านภาษาไทยออกเลยนะจะตกใจว่าผู้หญิงไทยนี่คอมเมนต์อะไรบ้างในรูป
ว่า โอ้โหเจ็บปวดมาก เป็นเอามากนะคะบอกได้คำเดียวเป็นเอามากนะผลงานของชาริล
น่ากลัว ค่ะ
ชะปุยในศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้เนี่ยลงเล่น 6 นัดยิงไป 4 ประตูค่ะทำสถิติสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมรวมทั้งสิ้น 10 ครั้งชะปุยนี่ได้รับการยอมรับไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่
ค่ะ
แฟนคลับ
ค่ะ
ที่เป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าเขาได้รับการยอมรับจากนักเตะและสื่อต่างชาติด้วยว่าเป็นกำลังสำคัญค่ะที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอล AFF Suzuki Cup มาครองเป็นสมัยที่ 4 ได้สำเร็จค่ะ
ค่ะจริงๆนี่เห็นบอกว่าหนุ่มๆมาเลเซียเองก็ไม่ค่อยชอบชับปุยเท่าไหร่นะคะบอกว่า
เขาบอกว่าอยากจะให้กลับประเทศไทยเร็วๆใช่
ให้กลับไปเถอะ <laughs> เพราะว่าสาวๆมาเลเซียเองก็ชื่นชอบชับปุยเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ชื่นชอบแค่หน้าตา
ค่ะ
คือฝีมือของเขาเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับเช่นเดียวกัน
ฝีเท้า
ฝีเท้าของเขาเป็นที่ยอมรับเช่นเดียวกันแล้วก็นักเตะไทยคนอื่นๆด้วยโดยเฉพาะนักเตะไทยชุดนี้เนี่ยแล้วก็รวมไปถึงโค้ชซิโก้ด้วยไม่ได้ยินเสียงชื่นชมเฉพาะฝีมือฝีเท้าการเล่นนะคะแต่ยังพูดถึงมารยาทแล้วก็สปิริตของความมีน้ำใจนักกีฬาของทั้งทีมด้วยเมื่อเล่นจบแล้วเนี่ยเป็นธรรมเนียมของทีมชาติไทยของเราที่จะเดินว่ายไปรอบสนามซึ่งปกติแล้วเนี่ยลีกต่างชาติเขาจะไม่ค่อยเห็นการกระทำแบบนี้มากนัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็ชื่นชมว่าเราเนี่ยมารยาทดีจริงๆคือนี่แหละคือหลายๆคนที่คอมเมนต์มาหลังจากจบเกมเนี่ยนี่แหละวิถีชีวิตของคนไทยวิถีความเป็นไทยเราอ่านแล้วก็ปลื้มใจไปด้วยขอบคุณที่เป็นตัวแทนชาติไทยจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยของมาเลเซียนี่เขาประทับใจโค้ชซิโก้และนักกีฬาของไทยก่อนที่จะไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียอีกนะคะเขาประทับใจตั้งแต่ตอนที่แข่งขันในบ้านเราแล้วล่ะที่ตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาว่ามาเลเซียแพ้แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ซ้ำเติมอะไรเขาเลยแถมยังมีการให้กำลังใจนำเอาน้ำดื่มไปมอบให้นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ จะเห็นภาพโค้ชส่งน้ำให้นักกีฬามาเลเซีย
ใช่แล้วค่ะก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคือถึงแม้ว่า
ค่ะ
มาเลเซียจะไม่ได้แชมป์
พอแล้วมั้งคะรูปชับปุยกับแฟนเนี่ยพอละ
ถึงแม้ว่ามาเลเซียจะไม่ได้แชมป์แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ทีมของไทยเราช้างศึกของเราถือเป็นทีมที่ดีที่สุดนะเวลานี้จริงๆ
ใช่ ค่ะถ้าคุณผู้ชมลองไปอ่านมันจะมีแฟนคลับคนไทยที่เป็นแฟนบอลตัวจริงไปเชียร์ที่มาเลเซียเนี่ยเขาจะเล่าให้ฟังเลยว่าที่สนามบูกิจจาริลเนี่ยมันจะมีแฟนบอลแฟนพันธุ์แท้ของมาเลเซียเลยนะคะมาเชียร์อยู่เป็นกลุ่มแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่การแข่งขันจะจบลงเนี่ยเขาก็จะแสดงท่าทีต่างๆที่เป็นการดีใจแหละว่ามาเลเซียเนี่ยเตรียมจะได้ชัยชนะแล้วแต่ปรากฏว่าพอผลการแข่งขันจบลงว่าฝ่ายไทยชนะแล้วฝ่ายไทยของเราไม่ได้มีท่าทีที่จะไปเยาะเย้ยหรือว่าซ้ำเติมเขาเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับกัน ทีมนักแข่งมาเดินว่ายรอบสนามเนี่ย ทีมแฟนคลับกลุ่มนี้ถึงกับยอมรับ
ยกเขายืนขึ้นปรบมือเลยนะ
แฟนคลับกลุ่มคนไทยใช่ยืนปรบมือให้แล้วก็เกมจบแล้วเนี่ยมิตรภาพยังไม่จบค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปการแลกเปลี่ยนผ้าพันคอธงชาติกันเต็มไปหมดแล้วก็ชื่นชมเขาบอกว่าจะได้ยินคำพูดว่า Thailand very good ต้มยำกุ้งอะไรเต็มไปหมดเลยเขาบอกได้ยินตลอดทางต้มยำกุ้งด้วยนะคือกลายเป็นว่ามิตรภาพเกิดขึ้นหลังการแข่งขันเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้เนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีในการแข่งขันต่อไปแมตช์หน้าในอนาคตใครมาเยือนบ้านเราถ้าสมมุติว่าบ้านเราแพ้ก็อยากจะให้มีน้ำใจนักกีฬาแบบนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็เหมือนกับที่โค้ชซิโก้บอกไว้ก่อนหน้าการแข่งขันตอนที่สอบถามไปว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้กองเชียร์ของไทยเราเนี่ยมีภาพการเชียร์ที่น่ารักนะคะไม่ให้มีภาพของความเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนออกไปสู่สายตาชาวโลกโค้ชซิโก้บอกแล้วบอกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แน่นอนกองเชียร์ของประเทศไทยจริง
ค่ะ
ๆ แล้วน่ารักที่สุดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ จากการที่ไปเยือนมาหลายประเทศเนาะบ้านเราน่ารักที่สุดแต่ไม่ใช่
ใช่